สวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์ริทเดลกันอีกครั้งรุ่นพี่ผมได้ส่งคลิปคลิหนึ่งมาให้ก็คือคลิปของเรนเจอร์นี่มามาดูกันฮะกดเอ็มช็อตเหรอแล้วก็ตกลงมาเป็นอาโรชาเวอร์แล้วตกนานด้วย ซึ่งผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันจะแรงแค่ไหนหรือมันจะมีดาเมจแค่ไหนแต่วันนี้ผมจะมาลงดันเจียนให้ดูก่อนว่าก่อนที่มันจะรีเวิร์กแล้วดาเมจ5้าแสนแเนี่ยมันลงดันบังกรนอร์มอนเร็วแค่ไหนหรือชาแค่ไหนเรามาดูไปพร้อมกันเลยฮะปะลุยเอาเสียงนิดนึงโอเคบังกรลงฟึบ ดูนะฮะแอโร่เชว์ไปยังลดลงไปแบบนีดเดียวจริงๆเอางี้ดีกว่าเลือดผมยังลดเยอะกว่าเลือดมันอ่ะอันนี้ก็เป็นสกิลเมื่อกี้ที่เราดูกันนะฮะก่อนปรับเป็นแค่เนี้ยดาวเมีก็มีแค่นั้นเลย ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว oh, oh, oh. uh. เดี๋ยวค่อยมาดูวันที่มันปรับกันอีกทีนะว่าจะได้เท่าไหร่ดูดิ exchange, uh. ผมจะลงเรื่อยๆจนกว่าจะจบเลยนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะใช้เวลากี่นาที fame, no ผ,าผู้ชมนะที่ได้เห็นแบบโอ้โหโอ้โหโดนทีแบบสะดุ้งเหมือนกันแล้วนะ <Yeah. S 1> ที่จะได้เห็นว่ามันลงประมาณเท่าไหร่เพราะผมจะไม่ตัดเลย กินเลือดทีนี้คือแบบจะตายให้ได้เลยดูดิตีมาขนาดนี้แล้วเพิ่งจะจะจบหรือเปล่านี่ว่าขวดนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้ To the top, yeah, I commit and know I'm never getting lost, I get besting in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend everything that you see is something I invent ซึ่งสกิลมันช้าจริงงเงน้ยนาฮะแหวนสักสองวงอือเจะหลอดแล้วเจ็ดหลอดครึ่งแล้วเจ็ดหลอดครึ่งแล้วอีกหน่อยเดียวนะอีกหน่อยเดียวเราเรามาประคองไปด้วยกันนะจริงๆนะเหมือนผมจะไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยงปะ เขาเวลาเปิดเออมันต้องงี้ดิต้องมีสักตัวหนึ่งเออเจ็บเฮ้ยลงมาไม่ลงมาก็โดนไปเรื่อยๆะแหละ ดาเเมยโชวไปลดดูดิมูดขึ้นไปจนเจ็ดแสนเจ็ดแล้วอะ่ะนะลดไป ตาย <c oughs> ต่อๆๆ้าลอดแล้วอีกหน่อยเัยเองสูข้ขาดดินตายแน่จำวิธีการใช้สก,กิลหลบของเลเจอร์แล้ผมลืมไปแล้วว่าจริงๆมันมนลบได้แต่ ไม่ค่อยได้ใช้ well, like จะตายอีกแล้วเนี่ยถึงใจถึงกันเว้ย <tell> ผ่านไป5นาทีแล้วใช่ป่ะ4นาทีก็กา่า มันแทงเขาไอีกหน่อยโอ้โหดูคนมาบินก็บินไปสกิลนี้นี่แหละอันนี้แหละหล,ลบได้ทุกอย่างที่เป็นระยะไกลมั้งนะ <Say anything. S 1> มาดูใช้ได้ผลกับ,บกมังกรบู๋เอ้นี่ไงจะแสนซี่แล้ว เจ็ดแสนเจ็ดแล้วเว้ยบูทขึ้นไปแล้วคุ่บขึ้นไปแล้วอปั๊บก่อนปับก่อนเดี๋ยวล้มดูความนานของมันดิ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่จบเราก็ไม่หยุดหูด่าเออมย์ใช่ไปอีกไอ้หือปินขึ้นไปทำไมเนี่ย ปีบแอโร่ไปสักทีไหมาได้มามา,าแบบนี้ก็ได้เราจะจะพุ่งไปเรื่อยๆเลยเฮ่ยๆาอย่ใจเย็นใจเย็น I feel nauseous, believe me. Come easy. Oh. oh They could see me. Did what I had to do just to feed elo by over I put team alo. But the lo thing, Nikkim do I think you could work Oh, oh, oh. <coughs> hands, hands. hands can land your own brand and damn you know. takes accountability คือดาเมจมันใช้เวลานานจนผมเริ่มเล่นน่ะขอโทษทีผมเพิ่นวิววิวคือพอข่าวเลนเจอร์จะปรับมามันทำให้ผมตื่นเต้นขึ้นเยอะเลยเกมนี้อยากเล่นแล้วอ่ะผมรอเวลานี้มานานมากแล้วอ่ะตั้งแต่เซิร์ฟไทยยังอยู่แล้วก็ปิดไป แล้วมาเล่นเซิร์ฟนี้หลังจากปีหนึ่งแล้วก็ผ่านไากี่ปีอะสองปีปะ่ะไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้แค่ว่านานมากรอมานานมากก่อนเลนเจอร์จะยอมปรับให้ได้แบบถึงจะมีคนบอกว่ามันปรับมาแล้วทีหนึ่งแต่มันปรับแค่ให้มีซูเปอร์เอเมอร์อะแค่นั้นเองอะโว้มันย้อนกลับไปปรับสักสิบปีที่แล้วมัานอาจะดีอยู่นี้นึะ เออเสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะผมเป็นวัดอยู่จะจบแล้วจะจบเลยนิดเดียว I fight I'm always wear just the to crown โอ๊ะเฮ้ย้ไม่โดนวะไม่โดนอ่ามันบิดนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่คิดไปเองหรือจิ้มแอร์โร่แรงวะลองดูอีกสักทีไหมจิ้มคิดเองจิ้มใครคิดเองจริง โอ้ยจะจบแล้วจะจบเลกนิดเดียวเออมันโตงีあああ <oh ้ดิจบสักทีนะฮะก็เหลือเวลาอยู <h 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 ่6นาที20วินะทีสำหรับดันบังกรแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีกันตอนที่มันปรับจำไว้นะฮะผมดาเมจ 5 8 8แต่ใช้เวลาลงจนเหลือ6นาที20วิวิมาดูพรุ่งนี้หรือวันที่มันปรับสกิลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปและแรงมากขึ้นแค่ไหนแบบวันนี้ขอลาไปก่อนบาย